พุดดิ้งนมสดโอวัลติน เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีนมสดสามกล่อง น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม ผงวุ้นสองช้อนชา และผงโอวัลตินหนึ่งซอง ซองละห้าบาทค่ะ วิธีทำนะคะ
เราจะใช้เป็นนมสดสามกล่องนะคะ กล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ มลนะคะคน จากนั้นเราก็จะนำผงวุ้นนะคะ ใช้ผงวุ้นสองช้อนนะคะ สองช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ จากนั้นนะคะ นำนมนะคะมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะทุกคน เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะทุกคน พอเดือดแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนนำเข้าตู้เย็นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทลงไปในแม่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมารอดูพุดดิ้งของเรานะคะทุกคน จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเอาเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็นำออกมานะคะ พุดดิ้งวุ้นของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึบหนึบดึงดึงแบบนี้นะคะ โรยด้วยผงโอวัลตินนะคะ โรยหน้าด้วยผงโอวัลตินแบบนี้นะคะ ที่ใส่ตะแกรงเพราะว่าจะให้มันแบบ เนียนๆนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
พุดดิ้งนมสดโอวัลตินนะคะ
ทำกันได้นะคะง่ายๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ